สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสื่อ เด็กปฐมวัยนะครับวันนี้มีสื่อมาแนะนำนะครับ ชื่อว่าสื่อ กลางวันกลางคืนนะครับอ่าด้านนี้เป็นกลางคืนนะครับ ตัวนี้เป็นกลางวันนะครับอ่า ความเป็นมาของสื่อตัวนี้นะครับจากการที่ได้เข้าไปอบรมนะครับไปได้สื่อตัวนี้มาจากการที่อบรมนะครับเป็นสื่อบวกเลขนะครับบวกเลข อ่าตรงนี้จะเป็นวงล้อที่หมุนได้เช่นหนึ่งบวกหนึ่งคำตอบก็จะอยู่ด้านหลังนะครับเป็นเลขสองเห็นไหมครับคำตอบเลขสอง อ่าต่อไปเวลาบวกอ่าเช่นหมุนหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับ อ่าสองบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบอยู่ด้านหลัง ส่วนอันนี้เป็นลบสาม สามลบหนึ่ง ก็เป็นสองคำตอบอยู่อันนี้นะครับ อ่าพอมาที่ห้องเรียนนะครับมาที่โรงเรียนเราก็จะมาแปลงสื่อตัวนี้ให้เป็นสื่อ ชิ้นนี้นะครับ อ่าเป็นสื่อชิ้นนี้เป็นการเล่นจับคู่ภาพกับเงานะครับจับคู่ภาพกับเงา ก็ สอนในเรื่องในหน่วยของกลางวันและ กลางคืนนะครับอ่า ชุดนี้ก็จะเป็น ยานพาหนะนะครับทางอากาศอย่างเช่นเงา กลางคืนเราก็จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเป็นสีดำเป็นเงาแบบนี้นะครับเด็กๆลองทายดู ว่าเงาที่เด็กๆเห็นนี้คือรูปอะไรนะครับอ้าว คำตอบก็คือ อ่าเป็นตัวพอเป็นตอนกลางวันก็ก็จะเห็นเป็นรูป อ่าจรวดแบบนี้นะครับอ่า นี้เราสามารถหมุนได้นะครับหมุนเป็นวงล้อวงล้อกลางวันกลางคืนภาพต่อไป อ่าลองดูซิว่าภาพนี้ เป็นภาพของอะไรครับเด็กๆคำตอบคือคำตอบอยู่ด้านหลังนะครับอ่าเป็นเครื่องบินอันนี้ก็คือกลางวันนะครับ ต่อไปเป็นเงาของอะไรอีกก็สามารถหมุนได้มีทั้งหมดสี่รุ่น อ่า นี่นะครับอ่ายังมีต่อไปอีก ส่วนชุดนี้ กลางวันและกลางคืนอันนี้จะชุดนี้ก็จะเป็น สัตว์ทะเลนะครับอย่างเช่น เงาของภาพนี้เด็กๆลองทายสิครับว่าเป็นเงาของ สัตว์อะไรที่อยู่ในทะเลคำตอบคือ อ่าปลาหมึกเห็นไหมครับอ่าลองหมุนไปสิครับ อันนี้เป็นรูปอะไรครับรูปเต่าและกลางคืนเราก็จะเห็นเงาเต่าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับก็เล่นทายปริศนาคำทายภาพกับเงาได้นะครับ อ่ารูปนี้เด็กๆลองดูสิครับว่าเป็นรูปอะไร คำตอบเฉลย พอเป็นกลางวันเราจะเห็นเป็นรูปปูแบบนี้นะครับอ่า เห็นไหมครับเป็นวงล้อกลางวันคืนเป็นรูปปลา ชิ้นต่อไป ชุดนี้ก็จะเป็น สัตว์ป่านะครับอ่าอย่างเช่นเงานี้เป็นเงาของ ช้างนั่นเองนะครับอ่ามาดูเงาต่อไป เงาภาพนี้เป็นเงาของสัตว์อะไรครับ อ๋อสิงโตนั่นเองอ่านะครับชุดหนึ่งวงล้อหนึ่งก็จะมีทั้งหมดสี่รูปนะครับ อ่ารูปนี้เป็นรูปอะไรครับ กระต่ายนั่นเองอ่า อ่าชุดนี้ก็จะเป็น ของใช้นะครับของใช้ เป็นแก้ว เวลาหมุนอ่าอันนี้ที่ตักผงนะครับ เอ๊ะอันนี้อะไรเอ่ยอ่าอันนี้อะไรเอ่ย อ่าเป็นหม้อเป็นภาชนะ อ่าชุดต่อไป นี่เป็นเงาของอะไรครับ ตอนกลางคืนเราจะเห็นเป็นเงาแบบนี้ เอาเป็นกลางวันก็จะเห็นภาพชัด เห็นรายละเอียดแบบนี้นะครับเป็นจักรยานมาดูเงาต่อไปครับ นี่อะไรเอ่ย อ่าเป็นรถนั่นเองไหมครับ มาดูอีกสิครับภาพอะไรนี่นี่ก็เป็นรถ อ่านี่อะไรครับ เป็นรถบรรทุกนั่นเองอ่า